สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with mol ค่ะ วันนี้แม่หมอจะทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมหรือว่าราศีกุมนะคะ ตามโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ เริ่มเลยนะคะ ขอจักรวาลนะคะ บอกเรื่องราวดวงชะตาของชาวกุมนะคะ ตามโหราศาสตร์ตะวันตกด้วยไพ่รายสัปดาห์ห้าใบค่ะ คำทำนายจะมีผลตั้งแต่วันนี้และนับไปเจ็ดวันนะคะอืม เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะว่า คืออะไรเอ่ย Universe นะคะ ช่วยบอกหน่อยค่ะว่าไพ่ทั้งห้าใบนี้ใช่เรื่องราวดวงชะตาของชาวกุมหรือเปล่าคะ ถ้าใช่ช่วยหมุนตามเข็มนาฬิกา ถ้าไม่ใช่ช่วยหมุนทวนเข็มนาฬิกาค่ะโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ หยุดได้แล้วค่ะ หยุดค่ะ หยุดโอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ Clarify กันนะคะ ชาวกุมเนาะ แม่หมอก็ชาวกุมเช่นเดียวกันค่ะ ขอ Clarify ไพ่ทุกใบเลยค่ะ The Hierophant นะคะ Reverse ค่ะอืม Six of Wands โทษค่ะ Six of Swords Reverse ค่ะ Queen of Wands ค่ะ Judgment Reverse ค่ะ Six of Wands ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ สองใบนี้จะเป็นไพ่ประจำตัวของชาวกุมนะคะ สองใบนี้คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะ ส่วนใบนี้ก็คือ ไพ่ เป็น Main Energy นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนในเรื่องของเอ่อทั่วไปนะคะ ดวงโดยทั่วไป เอ่อ เดี๋ยวดาวพุธนางจะเดินถอยหลังแล้วนะคะ ก็อาจจะมีส่วนด้วย ตอนนี้ไพ่ประจำตัวของคุณตอนนี้เนี่ย เอ่อ เรื่องของ การ commitment หรือว่าอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องสัญญงสัญญาอะไรเงี้ยอาจจะ มีปัญหานะคะ ยังไม่ราบรื่นเนาะ แล้วก็เรื่องของ การเดินทางนะคะ ไปไกลถึงต่างประเทศใครที่มีแผนแบบนั้นอยู่เนี่ย เอ่อ มีโอกาสว่าแผนนั้นจะถูกชะงักไว้นะคะ ปล่อยไปก่อนนะคะ แล้วก็สิ่งที่ จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้ ชาวกุมดูขยันขันแข็งมากเลยนะคะ ก็คือทำงาน ทำงาน ทำงาน ส่วนอีกใบหนึ่งเนี่ย เหมือนจักรวาลเนี่ยพยายามนะ พยายามจะปลุกคุณให้ตื่น หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือพยายามจะปลดปล่อย คุณนะคะ แต่ว่า ก็ยังไม่สามารถทำได้เนาะ เหมือน เรื่อง กรรมเก่าอะไรเงี้ย ก็คือยังไม่หมดนะคะ คุณก็ยังไม่สามารถเป็นอิสระได้เนาะ ส่วนไพ่ใบสุดท้ายในเรื่องของเรื่องการเงินการงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไพ่ออกมาดีมากนะคะ หมายถึงว่า Main Energy ตลอดช่วงสัปดาห์นี้เนี่ย ใครที่ คิดว่ารอคำตอบว่างานที่ทำลงไปจะได้ผลประเมินแบบไหนหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็จะได้รับคำชมเนาะ คือคุณทำงานนะคะ ได้ประสบความสำเร็จค่ะ ในช่วง สัปดาห์นี้เนาะ ส่วนคนที่ เป็นแบบแรงผลักดันของคุณนะ เหมือนคล้ายๆว่าที่คุณทำงานหนักๆในช่วงสัปดาห์นี้เป็นเพราะว่าคุณเองเนี่ยไม่อยากจะ เหมือนอยากทำทำให้ดีที่สุดในทุกอย่างอะไรเงี้ย จะได้ไม่ต้องมาเสียใจภายหลังนะคะ อืม แล้วก็ส่วนใครก็ตามที่ หางานใหม่รองานใหม่อยู่นะคะ ไม่ได้เริ่มสักทีนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีในช่วงสัปดาห์นี้ด้วยค่ะ มีแนวโน้มจะได้รับข่าวดีนะคะ อืม เรามาต่อกันด้วยเรื่องความรักนะคะ เรื่องความรักถ้าสิ่งที่แม่หมอกำลังจะพูดไปไม่ใช่เรื่องราวความคิดของชาวกุมที่มีต่อคนรักของคุณเป็นไปได้ว่าจะเป็นเรื่องราวความคิดความรู้สึกของคู่รักของคุณที่มีต่อคุณนะคะ ไพ่ของชาวกุมและคู่รักของคุณเนี่ยสามารถสลับกันได้ค่ะ ไพ่ประจำตัวชาวกุมนะคะ บ่งบอกว่าตอนนี้ชาวกุม ไม่ได้อยากแบบจะ commitment จะแบบเป็นแฟนกับใครจริงจังนะคะ เป็นเพราะว่าอะไร เป็นเพราะว่าเหมือนว่าคู่ของคุณน่ะ สไตล์ชาวกุมเลยคือ จะเป็นรักที่แบบเป็นรักนอกกรอบเนาะ เป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ในสังคมอะยังไม่เห็นด้วยนะคะกับคุณสองคน บางคนก็คือต่างเชื้อชาติต่างศาสนาเนาะ บางคนก็คือเป็นรักที่คนอื่นมองเราไม่เหมาะสม เป็นเพราะว่าอายุอาจจะแตกต่างกันมากๆนะคะ เป็นแบบเด็กกับผู้ใหญ่อะไรแบบนี้ หรือว่าบางคนก็คือเป็นอย่างที่บอกว่าเป็นต่างชาติต่างศาสนา บางคนเป็นรักทางไกลด้วยนะคะ แต่ที่แน่ๆก็คือคนเนี้ยเขาเป็นคนที่ทำบุญทำกรรมร่วมกันมาตั้งแต่อดีตชาตินั่นเองเนาะ เอ่อ ชาวกุมเนี่ยก็คือมีปัญหาความรักของคุณเป็นแบบนั้นอยู่นะคะ มีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึก กลัวว่าคนอื่นน่ะจะเอาคุณไปนินทานะคะ ความรักของคุณความสัมพันธ์คุณก็เลยหยุดนิ่งอยู่แบบนี้นะคะ ไม่จำเป็นว่าคุณอาจจะคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบนั้น แต่ก็ให้รู้ไว้ว่าถ้าคุณไม่ได้รู้สึกเอง เอ่อ เป็นไปได้ว่าเขาคนนั้นของคุณรู้สึกแบบนั้นนะคะ ไปที่สองเนี่ยจริงเหมือนว่าชาวกุมคุณจะ move on แล้วนะ คุณอยากจะแบบว่าเดินไปข้างหน้าสักทีอะไรเงี้ย แต่ว่าปรากฏว่าจักรวาลน่ะเขาพยายามจะดึงคุณกลับมานะคะ ถึงคุณจะอยาก move on ไปยังไงก็ตามเนี่ย คุณก็ยังจะต้องกลับมาเผชิญหน้ากับคนคนนี้กับปัญหาเดิมๆนะคะ ที่เคยมีกันอยู่นะคะ ไม่สามารถที่จะไปข้างหน้าหรือว่าหาทางใหม่ได้ คือจักรวาลเขาพยายามนำคุณสองคนกลับมาเจอกันค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้ เอ่อ ไม่ว่าชาวกุมเนาะจะทำงานในความสัมพันธ์นี้ หรือไม่ทำงานในความสัมพันธ์นี้ก็ตามเนี่ย ซึ่งในนี้ในที่นี้หมายถึงคุณทำงานในความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็คือคุณทำไปเพื่อกรณีที่หนึ่ง คุณไม่อยากจะเสียใจนะคะ ไม่อยากจะเสียดายเหมือนในอดีตแล้วนะคะ กรณีที่สองก็คือ เอ่อ คุณไม่อยากจะรู้สึกผิดนะคะ เหมือนในอดีตอีกแล้วเนาะ คือมันเป็นข้อใดข้อหนึ่งนะคะ กรณีที่หนึ่งกับกรณีที่สอง สิ่งที่จะเกิดขึ้นอีกอันหนึ่งก็คือว่าจริงๆ ช่วงนี้ดาวศุกร์นางเดินถอยหลังนะ แต่นางจะเดินถอยหลังถึงแค่พรุ่งนี้แล้วล่ะค่ะ ทีนี้ก็ใครก็ตามที่รอเรื่องความรักครั้งเก่าแบบยังเคลียร์ปัญหาไม่ได้เนี่ย อาจจะคิดทบทวนในช่วงนี้ แล้วก็คุณอาจจะแบบลงมือทำได้ก็คือเป็นช่วงของสัปดาห์หน้าเนาะ สัปดาห์ที่จะถึงนี้แบบวันที่สิบสี่เป็นต้นไป แต่ว่าประเด็นก็คือมันเหมือนว่า ระหว่างเนี้ยคุณก็ยังไม่สามารถที่จะทำให้ความรักคุณกลับมาเหมือนเดิมได้เนอะเป็นคนเก่าที่ เคยคุยกันแล้วแล้วเคยแบบเลิกคุยกันไปนะคะแต่จริงๆแล้วอะถ้าคุณสังเกตให้ดีก็คือเขาเป็นคนที่คุณอยากจะแก่ไปด้วยนะคะ อยากจะอยู่ไปด้วยจนแก่อะ คือคนหนึ่งอะมีอายุมากกว่าอีกคนหนึ่ง มากๆนะคะเป็นลักษณะเหมือนแบบดาวเสาร์เขาทำมุมกับดาวศุกร์เนาะก็จะเป็นแบบความรักที่ ยาวนาน ถ้าเกิดไม่ใช่อายุต่างกันมากๆเนี่ยก็จะเป็นความถ้าอายุเท่ากันก็คือเป็นความรักที่ยาวนานมากๆยี่สิบปีแล้วก็ยังวนเวียนอยู่กับ คนเดิมถึงแม้เลิกกันไม่ได้คุยกันแล้วก็ยังคงคิดถึงเขายังฝันถึงเขาอยู่อะไรแบบเนี้ยนะคะ คือจักรวาลพยายามปลุกคุณแล้วแต่คุณไม่ตื่นนะคะ สิ่งที่ เอ่อ กำลังจะเกิดขึ้นเป็น Main Energy นะคะจะบอกว่า เอ่อเหมือนก่อนหน้านี้ที่คุณเป็นลักษณะที่ไม่ยอมเริ่มต้นใหม่ไม่ได้คุยกับใครสักทีนะคะ สิ่งนั้นแหละที่คุณจะสามารถทำสำเร็จในช่วงสัปดาห์นี้ ลองแบบปลดปล่อยในช่วงสัปดาห์นี้เนาะพอหลังจากดาวเสาร์เขาเดินถอยหลังแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องเดินแต่ก็เดินมาในในทางที่เขาเคยกลับมาที่เดิมเนาะมันก็จะเดินแบบทับเส้นทางเดิมของมันอยู่ เพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยก็คือเป็นไปได้ว่าช่วง ปัญหาเนี้ยเขา เขาอยากให้คุณกลับมาลองแก้ไขสักครั้งหนึ่งในเรื่อง อะไรที่เป็นปัญหาเก่าๆ ลองกลับมาคุยกันจริงๆอันเนี้ยหรือไม่ก็คือ move on ไปให้ได้จริงๆเนาะ เอ่อคุณจะสามารถทำมันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยครั้งใหม่กับ คนเก่าที่เลิกคุยไปแล้ว หรือว่าจะเริ่มคุยกับคนใหม่นะคะ เป็นไปได้ทั้งสองอย่างเลยเนาะ คนที่จะเข้ามา สำหรับคนโสดสนิทแล้วก็ยังไม่เคยมีแฟนมาก่อน คนที่จะเข้ามาจะเป็นคนที่มีลักษณะมีเสน่ห์มากนะ แต่ว่าดูภายนอกเนี่ยก็ดูเหมือนแบบเขาคุยหลายคนนะคือเขาเป็นคนมีเสน่ห์สุดๆ คุณอาจจะเริ่มสงสัยว่าเขาคุยหลายคนแล้วเราต้องเป็นตัวเลือกหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าคุณยังไงก็อาจจะต้องไป ไปวนเวียนนะคะ ไปอยู่ในชีวิตเขาเนี่ยแหละ เพราะว่าอย่างที่บอกไปมันคุณกับเขาเนี่ยเป็นคนที่ เหมือนทำบุญกรรมมาร่วมกันเนาะ มันก็ต้องแบบมีปฏิสัมพันธ์เพื่อให้ เจ็บปวด เพื่อให้แบบพลังงาน เนี่ยพลังงานไม่ดีมันเกิดขึ้นเพื่อเป็นการสลายกรรมก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะลองเปิดไพ่อีกสำรับหนึ่งให้นะคะ มาดูกันว่าไพ่สำรับหนึ่งเป็นยังไงกันบ้าง ใครที่รอคนรักเก่าอยู่แม่หมอว่ามันจะเป็นลักษณะแบบ อาจจะแบบมีเพื่อนเก่าๆติดต่อมา แต่ว่าเขาจะไม่ได้เป็นคนติดต่อมาเองนะคะ แต่เป็นเพื่อนของเราที่เป็นเพื่อนกันยาวนานแล้วเนี่ยติดต่อมาเป็นตัวแทนการที่เขาคิดถึงเรานั่นเองเนาะ แต่ว่าเขาจะแบบติดต่อมาหรือเปล่าแม่หมอคิดว่า พลังงานมันไม่ได้เป็นขนาดนั้นนะคะ เอ่อ คิดว่าอาจจะต้องรอสัปดาห์ถัดไปแล้วลองมาดูกันใหม่เนาะ ให้แบบ เอ่อ ดาวศุกร์เนี่ยเขาได้เดินผ่านพ้นเงาของตัวเองไปก่อน แล้วคุณจะได้เริ่ม ความรักใหม่ที่จริงจังมากขึ้นนะคะ ในช่วงเวลานั้นเนาะ ขอจักรวาลนะคะ ช่วยบอกเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับ ชาวกุมและคู่รักด้วยไพ่สัมพันธภาพห้าใบค่ะ อืม ช่วงนี้ให้ระวังด้วยนะคะ เรื่องของ การที่มีคนมาหลอกนะ อะไรที่มันเป็นสีเทาๆเนี่ยต้องระมัดระวังตัวนิดนึงนะคะ อืม เรามาดูกัน Universe ค่ะ ช่วยบอกหน่อยค่ะว่าไพ่ที่เปิดอยู่เป็นไพ่สัมพันธภาพของชาวกุมและคู่รักใช่ไหมคะ ถ้าใช่ช่วยหมุนตามเข็มนาฬิกา ถ้าไม่ใช่ช่วยหมุนทวนเข็มนาฬิกาค่ะ ช่วงนี้ชาวกุมคุณต้องรักษาสุขภาพให้ดีมากๆนะคะ มีแนวโน้มว่าคุณอาจจะเป็นไข้ อยู่ดีก็เป็นไข้ขึ้นมานะคะ บางคนเนี่ยเป็นลักษณะคล้ายๆว่าเพิ่งจะมีการผ่าตัดมา หรือว่าบางคนก็ไปแบบทำฟันอะไรอย่างงี้มานะ ก็ได้เช่นเดียวกัน มันเป็นเรื่องแบบของการพักฟื้น หลังจากการผ่าตัดรวมถึงผ่าตัดเล็กด้วยนะคะ ว่าผ่าตัดเล็กผ่าตัดใหญ่เนี่ยได้หมดเลยนะคะ อืม แล้วก็ ช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีอะไรที่เกิดขึ้นกับคุณ เฉียบพลันทันใดก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นพลังงานของดาวอังคารเขาทำมุม กับดาวศุกร์ประมาณนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูกันว่า อืม คุณเนี่ย เป็นยังไงบ้าง แม่หมอขอให้ใบนี้นะคะ สองใบนี้เป็นพลังงานของคุณ A นะคะ ความรู้สึกของคุณ A สองใบนี้เป็นของคุณ B นะคะ แล้วก็ไพ่ตรงกลางเป็นสัมพันธภาพระหว่างคุณสองคนนะคะ เดี๋ยวแม่หมอขอจักรวาลเพิ่มให้นะคะ ขอจักรวาลช่วยบอกหน่อยค่ะว่าคุณ A มีข้อความอะไรถึงคุณ B คะ ขอหนึ่งใบค่ะ คุณ A บอกคุณ B ว่า I miss you นะคะ ชาวกุมลองเลือกดูว่าใบไหนเนี่ยตรงกับคุณมากกว่ากันก็คือด้านหนึ่งจะเป็นความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาอีกด้านหนึ่งจะเป็นความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ ถ้าคุณเลือกที่จะเป็นคุณ A แล้วคู่ของคุณจะเป็นคุณ B นะคะ ขอจักรวาลนะคะ บอกข้อความที่คุณ B อยากบอกถึงคุณ A หนึ่งใบค่ะ อืม คุณบีบอกคุณเอว่า I left you before you could leave me ก็คือที่เขาออกไปก่อนหน้านี้ที่เราที่เขาจากไปก่อนหน้านี้เป็นเพราะว่าเขากลัวเขาต้องรีบเลิกบอกเลิกก่อนอ่ะก่อนที่ก่อนที่คุณ A เนี่ยจะเป็นคนบอกเลิกเนาะคุณ B บอกแบบนี้นะ ตอนนี้คุณ A ให้ระมัดระวังเรื่องอย่างที่บอกนะคะเป็นไข้เนาะแล้วก็แต่ว่าคุณจะใครก็ตามที่มีความสับสนในเรื่องความรักความสัมพันธ์อยู่นะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะที่คุณจะได้ไม่สับสนในสมองแล้วเนาะค่อนข้างมีเห็นเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะคะ แต่ว่ามันเกิดสองพลังงานพร้อมกันเนาะ อันนี้มันจะเป็นอะไรที่มันเทาๆหน่อยนะ อืม หรือว่ามันเป็นความรุนแรงอะไรแบบเนี้ย อันนี้มันแบบจะเป็นความแบบสับสน มันก็คือไม่ไม่สับสนนะคะ เป็นไพ่ reverse แปลว่าคุณนะเห็นอะไรเคลียร์ขึ้นเยอะ แต่ว่าคุณยังแบบไม่พร้อมอะนะคะ ยังมีความเครียดสะสมอยู่ จะให้คุณติดต่อคุณ B ไป คุณก็ยังทำไม่ได้เนาะ ส่วนคุณ B เป็นยังไงบ้าง คุณ B รู้สึกว่าอยู่ตัวคนเดียวฉันก็โอเคอยู่นะ เออ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็อะไรที่เหมือนแบบเคยรู้สึกว่าคุณ A หักหลังคุณเนี่ย คุณ B ตอนนี้คุณรู้สึกว่าเป็นช่วงของการเยียวยาจิตใจนะคะ healing ตัวเองเนาะ ส่วนไพ่ตรงกลางความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนเนี่ยก็คือเป็นลักษณะของทั้งคู่เนาะเครียดกับความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ กรณีที่หนึ่ง กรณีที่สองเนี่ยเป็นลักษณะที่ต่างคนต่างส่อง ส่องเราก็ไม่เจอกันด้วยเนาะ คือแบบไม่เห็นความเคลื่อนไหวอะไรใดๆทั้งสิ้นเนาะ กรณีที่สามเนี่ยเป็นลักษณะเอ่อหลอกตัวเองนะคะ หลอกตัวเองเรื่องอะไร บางคนก็เป็นลักษณะหลอกตัวเองว่าอีกคนหนึ่งหักหลังนั่นแหละนะ มันก็เลยแบบทำให้เรื่องเราไปกันใหญ่ ทีนี้มาดูกันว่าจักรวาลนะคะ จะให้คำแนะนำกับชาวกุมยังไงบ้างนะคะ ขอจักรวาลให้คำแนะนำกับชาวกุมค่ะ ในรอบสัปดาห์นี้หนึ่งใบค่ะ มาดูกันว่า Page of Swords Reverse เนี่ย จักรวาลจะให้คำแนะนำยังไงนะคะ จักรวาลเนี่ยจริงด้วย ก็คือเขาบอกว่า pay attention to the red flag นะคะ อย่างที่แม่หมอบอกแหละว่าแบบ เออ มัน คุณแต่ละคนน่ะ คือต่างคนต่างมีความรู้สึกว่าอีกคนหนึ่งถูกอีกคนหนึ่งหักหลังอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วเหมือนแบบ ให้ลองมองเนาะ จริงๆอะ กรณีที่สี่หมายถึงว่าคุณคุณทั้งคู่อะหักหลังกันเองก็เป็นไปได้นะ เพราะว่า มันเป็นอะไรเทาๆเนาะ มันมองไม่ชัดอะ บางคนอาจจะถูกแบบ love scammer หลอกก็เป็นไปได้นะ อืม เพราะฉะนั้นให้เรามาระวังด้วยนะคะ ชาวกุมในช่วงนี้นะ แล้วไพ่ออกมาจากจักรวาลก็บอกว่าให้ pay attention ด้วยนะ เหมือนว่ามันจะมีแบบ เนี่ยเขาบอกว่าจะมีทรายบางอย่างนะบอกคุณนะ ว่าให้คุณต้องระมัดระวังอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคุณต้องแบบ พยายามสังเกตนะคะว่าจักรวาลเนี่ย พยายามจะบอกอะไรคุณกันแน่นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ บางคนเนี่ยจะเห็น angel number บ่อยๆนะคะ ขึ้นมาบ่อยๆเนาะ เจ็ดเจ็ดเจ็ด อะไรอย่างเงี้ย อืม แบบนี้เป็นต้นเนาะ บางคนช่วงนี้จะเจออะไร สองสองสอง อยู่บ่อยๆ อย่างงี้นะคะ ก็ลองดู บางคนถ้าเป็นแบบ Twin Flame อาจจะเห็นแบบ สอง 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 อะไรเงี้ย เยอะหน่อยนะคะ หรือว่า สอง สาม ตัวนะคะ แบบนี้เป็นต้นเนาะ เอ่อ ก็ ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามฟังนะคะ ก็ถ้าท่านใดชอบนะคะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยค่ะ แล้วก็ทุกคอมเมนต์ของท่านนะคะ เป็นการเพิ่มยอด engagement ให้กับช่องแม่หมอด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆ สำหรับชาวกลุ่มเราเจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ